ข้อ 20 ครับ ผลบวกของจำนวนจริง x ทั้งหมดที่ทำให้ 5x บวก15ส่วน3ลบ x เป็นจำนวนเต็มมีค่าเท่าใด a 24 b 27 c 48 และ d 51ข้อนี้นะครับดูข้างล่างครับตัวส่วนสัมประสิทธิ์หน้า x เป็นลบนะครับเราลองดึงลบออกมาก่อนนะครับแล้วเอา x มาไว้ข้างหน้าครับจะได้ว่าจะเท่ากับ 5x บวก15หารด้วยลบของ x ลบ3นะครับเราดึงลบออกมาแล้วเราสลับที่ x มาไว้ข้างหน้านะครับ เสร็จปุ๊บถ้าเราลองดึงตัวส่วนตัวเศษบ้างนะครับเห็นไหมครับว่ามันมี5เป็นหรมดังนั้นเราดึง5ออกมาได้ครับเป็น5คูณด้วย x บวก3หารลบของ x ลบ3มันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับมันต่างกันแค่เครื่องหมายตรงนี้ดังนั้น ถ้าสมมติผมเขียน ตรงนี้ครับเราเขียนให้เป็น 5x ลบ3นะครับ ส่วนด้วยลบของ x ลบ3ถ้าเราเขียนอย่างนี้เลยนะครับค่ามันเปลี่ยนไปถูกไหมเพราะตอนแรกค่ามันเป็น 5x บวก15แต่ถ้าตอนนี้เราลองกระจายดูมันเป็น 5x ลบ15ถูกไหมครับก้อนนี้ ดังนั้น เนี่ยครับเราต้องบวก15บวก30เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้ค่าของมันเท่าเดิมนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราได้ว่า5คูณด้วย x ลบ3นะครับบวกด้วย30ก็เท่ากับ5คูณด้วย x บวก3นะครับค่าเท่ากันละทีนี้ตอนนี้นะครับเรา ทำการหารนะครับโดยแยก x ลบ3ไปหาร2ก้อนนะครับกลายเป็น5คูณด้วย x ลบ3หารด้วยลบ x ลบ3ครับได้เป็นลบ5ถูกไหมครับ x ลบ3ตัดกันไปก้อนหลังครับ30หารด้วยลบ x ลบ3ก็กลายเป็นลบของ30หาร x ลบ3นั่นเองนะครับ ทีนี้โจทย์ต้องการทราบว่าค่า x ที่ทำให้ก้อนนี้เป็นจำนวนเต็ม นะครับอยากให้ก้อนนี้เป็นจำนวนเต็มเนี่ยทีนี้ลบ5มันเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าลบ30ส่วน x ลบ3ครับต้องเป็นจำนวนเต็มจึงจะทำให้ค่าทั้งหมดนี้เป็นจำนวนเต็มได้นะครับ ดังนั้นเราต้องหาค่า x ลบ3ที่หาร30ลงตัวนะครับต้องหา x ลบ3หาร30ลงตัว x ลบ3ไปหาร30ลงตัวนะครับดังนั้นเราดูนะครับว่า30เนี่ยมีอะไรหารมันแล้วเราหารลงตัวได้บ้างครับก็พบว่า x ลบ3มีค่าที่เป็นไปได้นะครับคือ1ถูกไหมครับ30หาร1ลงตัว2ถูกไหมครับ30หาร2ได้15เมื่อกี้1หาร30ได้30นะครับ2หาร30ได้15ต่อมาครับ3 3หาร30ได้10นะครับ ต่อมาครับ4หารไม่ลงตัวถูกไหมครับก็กลายเป็น5ครับต่อมา5หาร30ได้6หมดแล้วครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าโจทย์ถาม จำนวนจริง x นะครับจำนวนจริง x ที่ทำให้ค่าของ อันนี้หารแล้วเป็นจำนวนเต็มแต่จำนวนจริงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่จำนวนจริงบวกถูกไหมครับจำนวนจริงลบก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้น ถ้า1หาร30ลงตัวถูกไหมครับ30ก็ต้องหารด้วย ลบ1ลงตัวนะครับดังนั้นเป็นไปได้ทั้งบวกและลบนะครับเราใส่ เครื่องหมายบวกลบนี้แปลว่าเป็นไปได้ทั้งบวกและลบนะครับ นี้เราอยากรู้ค่า x ถูกไหมครับเราก็เอา บวก3ครับย้ายไปบวกเอาลบ3ครับย้ายไปบวกฝั่งนี้แทนนะครับก็กลายเป็น x เท่ากับ3บวกลบ1 3บวกลบ2 3บวกลบ3 3บวกลบ5 3บวกลบ30 3บวกลบ15 3บวกลบ10แล้วก็3บวกลบ6นะครับความหมายของ3บวกลบ1เนี่ยครับก็คือ3บวกลบ1นะครับ แปลว่ามันมีค่าอยู่2ค่าครับคือ3บวก1กับ3ลบ1นะครับ ทีนี้เนี่ยโจทย์ถามหาผลบวกของจำนวนจริง x ทั้งหมดถูกไหมครับอยากหาผลบวกของจำนวนจริง x ทั้งหมดดังนั้นเราลองหาผลบวกของ3บวกลบ1กันครับก็คือ3บวก1ใช่ไหมครับบวกด้วย3ลบ1บวก1กับลบ1ตรงนี้ตัดกันไปครับเหลือ6นะครับต่อมาครับ3บวกลบ2ถูกไหมครับค่าตัวต่อมาคือ3บวกลบ2นะครับ3บวกลบ2 3บวกลบ2ก็คือมีอยู่2ตัวอยู่ด้วยกันครับคือ3บวก2กับ3ลบ2นะครับถ้าเราเอามาบวกกันนะครับ3บวก2บวกกับ3ลบ2 2กับลบ2ก็ตัดกันไปเหลือ6เช่นกัน ดังนั้น เราเริ่มสังเกตแพทเทิร์นได้ครับว่าตรงนี้มันจะตัดกันไปนะครับ ดังนั้น3บวกลบ1เนี่ยครับเท่ากับ6ถูกไหมครับ ตรงนี้คือ6นี่บวกกันเองได้6เช่นกันดังนั้นตัวอื่นนะครับไอตัวบวกลบข้างหลังมันจะตัดกันไป ในตัวของมันเองจะรวมกันได้6มีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 8อันดังนั้นผลรวมของค่า x นะครับก็จะเท่ากับ6คูณ8ครับคือ48เป็นคำตอบนะครับ ข้อนี้จึงตอบตัวเลือก C นะครับ48ย้ำทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อนี้ ขั้นตอนของเรานะครับก็คือเราเขียน จากที่ตัวเศษนะครับมันติดตัวแปร x อยู่เราทำแยกให้ตัวเศษเนี่ยมันไม่ติดตัวแปร x นะครับทำให้เศษไม่ติดตัวแปร x โดย การ ทำให้ตัวแปร x นะครับมันไปตัดกับตัวส่วนได้นะครับแต่ว่าเราก็อาจจะต้องบวกค่าอื่นเข้ามาอีกนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็ดูครับว่า x ลบ3เนี่ย ต้องเป็นอะไรบ้างจึงจะทำให้มันไปหาร30แล้วลงตัวนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่าเป็นจำนวนจริงบวกจริงลบนะครับมันเป็นได้ทั้งบวกและลบเราก็ต้องใส่บวกลบเข้าไปนั่นเองครับ พอเราหาผลบวกของค่า x เราพบว่าไอ้บวกลบ1บวกลบ2ข้างหลังพวกนี้ครับมันตัดกันเองนะครับก็เหลือแค่3บวกกับ3เราก็หาค่าผลบวกของค่า x ได้เป็น48ตอบข้อ C นะครับ
อืม